คุณยายวัย 123 ปีเป็นโสดมานาน ประกาศหาคนรู้ใจผ่านโลกโซเชียล กลายเป็นข่าวดังฮือฮาอยู่ในตอนนี้ จากกรณีที่เทรีซา ไนร่าคาจัมบา คุณยายวัย 123 ปี จากรวันดาแอฟริกา ได้ให้สัมภาษณ์ถึงเรื่องราวชีวิตส่วนตัว ที่ว่าตัวเองนั้นนอกจากจะอายุยืนแล้ว ก็ยังไม่เคยแต่งงาน หรือว่ามีแฟนมาก่อนโดยในวิดีโอดังกล่าว คุณยายเปิดเผยว่าแม้จะมีอายุที่ยืนยาว แต่เธอไม่เคยมีความสัมพันธ์ หรือคบหากับผู้ชายมาทั้งชีวิต ในอดีตเคยอาจมีผู้ชายแวะเวียนมาจีบบ้าง แต่เนื่องจากยังเด็กและยึดคติที่ว่าต้องหาผู้ชายที่สมบูรณ์แบบมาเป็นคู่ชีวิต คุณยายจึงเลือกที่จะปฏิเสธไป ทั้งนี้ปัจจุบันคุณยายกำลังมองหาคนที่จะมาใช้ชีวิตร่วมกัน ด้วยความช่วยเหลือจากคนอื่นๆ คุณยายจึงมีบัญชีโซเชียลมีเดีย และได้โพสต์ความปรารถนาต่อสาธารณะ แต่น่าเสียดายที่คุณยายยังไม่ได้รับการตอบรับกลับมา